ครับ สวัสดีครับ BMBV1 นะครับ ถ้าอยากได้อ้อมกอดที่อบอุ่นก็มาหาพี่ชายไมโครเวฟคนนี้นะครับ
ว้าว ฟังแล้วร้อนเลยอ่ะ
พี่โม คนแรกสร้างมาตรฐานไว้สูงขนาดนี้ คนต่อไปกุ้มใจแล้ว
กดดันมาก
กดดันนะ
กดดันครับ
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
เชิญเลยค่ะ
เดินขึ้นมา1 ก้าว
สวัสดีครับทิโน่นะครับทิโน่ BV2 ครับก็เป็นหมาน้อยขี้อ้อนของบ้านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากฮะจาก SMS จากทางบ้านนะฮะโอเคครับท่านต่อไปครับ
ครับก็กดดันแล้วตอนนี้
กดดันไหมไม่ต้องกดดันนะคนเยอะแยะฮะโอเคฮะ
ตอนนี้ โอเคกล้อง BV3 นะครับหนุ่มหล่อสปอร์ตประจำบ้านนะครับผม
โอเค ท่านต่อมา
ท่านที่สี่เลยค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
น้องปอนนะครับ BV4 ครับฉายาคือลูกท่านทูตครับ แล้วก็ไม่ชอบแข่งกับใครเพราะว่าเป็นคนน่ารักไม่ใช่นักมวยฮะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
สวัสดีครับ ใครมารอดูคนสวยบ้างขอเสียงหน่อย สวัสดีครับจุง BV5 นะครับฝากเป็นกำลังใจให้จุงด้วยนะคะ
น่ารักมากน้องจุง ผิวสว่างมากออร่ามากสว่างมาก
บอกเลยผมต้องอยู่ใต้ต้นไม้นี่ไง <laughs> ถ้าต่อไปฮะเรียนเชิญได้เลยฮะ
โอ้โหมาเหนือกันทุกคนเลย สวัสดีครับจอเจ BB6 นะครับใครเหงาๆอยากให้ผมไปพูดเล่นด้วยที่บ้านได้เลยนะครับผม อะไรวะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เป็นไร
ไปเรื่อยนะ
เชิญ BV7 ค่ะ
ครับ BBV7 นะครับถ้าเกิดได้อยากความอร่อยเดี๋ยวจะไปปรุงไว้ถึงเตียงเลยนะครับ วันนี้ได้ทานขนมที่ผมเอามาแจกกันหรือยังครับทุกคนอร่อยไหม
วันนี้น้องบีทำขนมมาให้ทุกท่านด้วย100ท่านนะครับเป็นทาร์ตสับปะรดทำเองกับมือเลยคุณเจิ้น
อร่อยมาก
ทำเองเลย
แล้วเรา
ครั้งเดียวจำสูตรไม่ได้
เราคนที่101ล่ะพี่โมยังไม่ได้กินเลย
ก็เดี๋ยวมองเอาแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งน้องอีกทีนึงละ
เอาละอุดหนุนอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนอุดหนุน
ท่านต่อไปฮะเรียนเชิญนะฮะ
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับช้างนะครับ BV8 ครับรักน้ำรักปลารักฉลามด้วยนะครับ
รักฉลามด้วยนะรักน้องชาร์กด้วย
ขอบคุณครับ
โอเคฮะท่านต่อมาฮะ
กดดันมากเลยครับ สวัสดีครับกิต BV9 นะครับก็ไม่รู้ทำไมโสดมาตั้งหลายปีตอนนี้รู้แล้วครับโสดมารอเจอทุกคนครับ
ทำไมไม่เห็นเตรียมกันบ้างเลยอ่ะ
ปังมาก
สุดท้ายมาตรฐานสูงมากนะฮะ
กดดันนะครับเนี่ยก็สวัสดีครับทุกคนช้างนะครับ BV10 ครับผม สวัสดีครับ สำหรับสโลแกนเหรอครับ ถ้าใครชอบหมาแก่อย่างเนี้ยนะครับ ก็เข้ามาทางนี้ได้ <laughs> ไม่แก่เหรอครับ
ไม่แก่
งั้นก็
ช้าง
ช้างน้อย ช้างน้อยแพ้หมาเด็กก็ได้ครับ
วันนี้ความพิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเรามีกิจกรรมสุด exclusive เนี่ยที่จะร่วมเล่นเกมกับทุกๆคนด้วย แต่ว่าวันนี้ฮะเรามีกิจกรรมที่อยากให้ทุกคน เล่นเกมกันเองก่อน
โอ
และก็แข่งกันเองก่อน
้
บอกเลยฮะทีมที่ชนะไม่ได้อะไรเลยนอกจากความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ทีมที่แพ้คุณจะโดนขิงถาถมเลยนะฮะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะซึ่งเกมนี้มีชื่อเกมว่า
ใช่ค่ะ
Post It Post ใจ
โพใจ
ใช
กติกาง่ายมากเลยนะฮะคือแต่ละท่านนะฮะเราจะจับคู่กันนะ
่
ใช่ค่ะ
โดยทั้งหมดมีทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะฮะโดยที่เราจะเล่นกันเป็นคู่คู่
ค่ะ
หนึ่งท่านนะฮะจะถูกแปะ Post-it ที่ตัวโดยเพื่อนๆคนอื่นๆและอีกหนึ่งท่านนะครับจะต้องนำ Post-it ออกจากร่างกายโดยที่ห้ามใช้มือสัมผัส
อ้าวอย่างไงก็ต้องใช้
ข้อศอกฮะ
ไม่ได้มันช้าไป มันก็ต้องใช้ปากใช่ไหมคะ
แล้วแต่
แล้วแต่
ทุกท่านเลยแล้วแต่ทุกท่านเลย
ภายในระยะเวลา
1 ชั่วโมง
โอ้โห งั้นเรามานับถอยหลังกันดีกว่า
นานไป
<laughs> นานไป
<laughs> 10 วิ
นะ
10 วินาที
10 วินาที
10 วินาที
จะมี Post-it ทั้งหมด5แผ่นด้วยกันนะครับแปะอยู่ที่ร่างกายน้องๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาแบ่งคู่กันเลยดีกว่าพี่เจิ้น
ได้เลยฮะแน่นอนครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะฮะถ้าคู่แรกเลยนะครับก็คือน้องก้องกับช้างนั่นเองครับปรบมือ
วายวาย
ก้องกับช้างก่อนทุกคนถอยหลังก่อนนี้
ทุกคนถอยหลัง
ได้เลยอ่ะ ใครจะเป็นผู้ที่โดนแปะ Post-it ฮะ ฮะ
แปะเลย
ช้างช้างช้าง
เลยเหรอผมเลยเหรอผมเลยเหรอ
ช้าง อ่ะ <laughs> โอเคงั้น
ข้างหลังอ้าว
คันที่เราจะแปะอีกก็อะไรอยู่นะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้น้องๆทุกคนแปะตรงไหนก็ได้
ให้น้องๆแปะเลย 5 แผ่น5แผ่นลูก
ตรงไหนก็ได้5แผ่นคนละแผ่นเลยคนละแผ่นเลย
คนหนึ่งแค่5แผ่นนะ
ตรงตัวตรงไหนก็ได้ เชื่อพี่ในกระเป๋ากางเกงเลยล้วงเลยกระเป๋ากางเกงเลย
พี่ช้างให้
ยากเลย
คนหนึ่งแปะด้วยคนหนึ่งแปะด้วย
ไอ้นี่ก็แย่งเขาแตกหมดเลย
3แล้วนะคะ
อะไรนะ
อันที่ 4
เออเอาแล้
ขออนุญาตนะขออนุญาตแล้วนะขออนุญาต
ว
โอเค
แล้ว
เอาเรื่อง
แผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้ายครบยังครบยัง
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ปอนรู้ไหมว่าปอนต้องโดนแปะด้วยเหมือนกันรู้ไหม
<laughs>
ได้1 2 3 4 5พร้อมนะ ทุกคนพร้อมนะ ทุกคนพร้อมนะเรา
เชียร์ได้นะคะทุกท่าน
จะจับเวลานะ 10 วิ 10 วิ อะไรนะ2 ชั่วโมงเหรอ10 วิถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ 6 5 4
อะไรอ่ะ
3 2 1จ้า
ยังเลยยังเลย
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
ได้ไปสี่
ฮะ เหลือหนึ่ง
ได้ไปสี่
ได้ไปสี่
มองตรงนี้ไม่เห็น
มองไม่เห็น
คุณบีวีบีวีหนึ่ง
อะไร มองไม่เห็นเหรอ
มันหมดไปแล้วนะครับเมื่อกี้
อะไรนะฮะ อีกรอบหนึ่งได้ไหมมองไม่เห็น
เมื่อกี้จะเป็นลมแล้ว
เรามีกล้องวงจรปิดของห้างนะฮะ
เมื่อกี้ไม่ไหวแล้วปวดหัวไปหมดเลย
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานนะครับเก็บโพสต์อีกนิดนึงฮะทีมงานครับได้เลย
ตบมือให้ BV3 นะคะน้องก้องแล้วก็ BV8 น้องช้างด้วยค่ะ
เอาล่ะ
ตกใจหมดเลย
ทำไมฮะ
ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้น
เอาคู่ต่อไปเลยดีกว่า
คู่ต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเนฟทีโน่และช้างครับทีโน่
เชิญเลย แปะเลยค่ะแปะที่พี่ช้างได้เลย
อันนี้แปะใครนะอ่ะโอเค
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับ
มันแปะใกล้
โอ้ยอย่าเล่นแรงโอ้ย
นะ
ใจคอไม่ดีแล้ว ยกมือไหว้ก่อนแปะโอ้โห
ยกมือไหว้ก่อนแปะ
ตรงหน้าทุกท่านเลย
โอเค
โอเคพระพุทธรูปเลยแปะทอง
โอเค
ไหว้ด้วย
งานยากแล้วเนี่ย
ครบไหม
ครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ โอเคนะ
มี4 อันใช่ไหมครับ
10 วินาทีนะลูก
มามี่มามี่มามี่เปียวค่ะมามี่เปียวค่ะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว
ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งโอเคฮะ พร้อมไหม พร้อมไหม ปอน อย่าดึงทีเรานะปอน
กี่วินะครับ5 วิใช่ไหมครับ
10ฮะ10
วิโอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 ไป
ตื่นได้
2 1หมดเวลา
ไวมาก
เก่ง
น้องหมาน้องหมาน้อย คู่นี้นะคะ
ได้คะแนนเต็ม
น้องช้างนะคะ BV10 แล้วก็น้องทีโน่นะคะ BV2 ปรบมือค่ะ
ครับ
คู่ต่อไปเชิญเลย
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานเก็บโพสต์อีกก่อนนะฮะขออนุญาตได้เลยครับอ่ะคู่ต่อมาใครดี ใครดี ปอนจง
เชิญเลยปอนจุง
ปอนจงโอเค
น้องปอน BV4 แล้วก็น้องจุงนะคะ BV5 ค่ะ แปะที่น้องปอนเลย
หุย
เฮ้ยมันโดนเลย
อะไร
5 แผ่นนะ5 แผ่น
อุ้ย
เฮ้ยแกก็อยาก ยากเกินสิวะ
เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนจุดนิดนึงฮะ ตรงนี้อาจจะสื่อสารช่วยบอกทริคกันไม่ได้ เดี๋ยวขยับมาเนี่ยข้างๆหน่อย โอเค
โอ้โห
โอเคได้เลย
ยิ่งกว่าแปะทองอีกนะคะตอนนี้
นะฮะ <laughs>
รู้สึกเหมือนพระพุทธรูปเลยนะตอนนี้
โอเคพร้อมไหม
ครบแล้วนะ
ทุกคนพร้อมนะ
เดี๋ยวใช้สัญญาแล้ว
หายไปอันนึงปะครับ
4 5นะลูก 5
1 2 3 4อีกหนึ่งไหม อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ใครหนึ่งใครหนึ่งใครหนึ่ง
โอเค ใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋า
งานนี้ต้องมีลิปเปิดแน่นอน
เอ้าเฮ้ยพี่ปาวิน
แล้วเสื้อพี่หมู
แหมดูก็เอามาลิปสีก็ปึ้งใช่
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1 let's go
เอ้ยเอ้ย3ไปแล้ว 4
1 5 4 3 2 1หมดเวลา
เก่งมากเก่งมาก
ทันพอดี
ทันไหม
น้องจุง BV5 และน้องปอน BV4 ครับปรบมือค่ะ คู่นี้ทันนะคะได้ 5นะครับ
โอเค
ไม่เราไม่ได้เกียร์เกื
คู่ต่อไปพี่เจิ้น
อบไม่หลุดปากเพราะว่าติดปากอย่างเงี้ย
เห็นไหม
คู่ต่อมาท่านต่อมานะครับใครดี ใครดีฮะ นี่เลยฮะกิตกับบีมนั่นเองครับ
น้องบีม BV1 แล้วก็น้องกิต BV9 ค่ะเชิญเลย
สู้เขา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 
เฮ้ยเซ็ตผมไปเซ็ตผมไปได้ผลอยู่นะ
สู้เขาสู้เขานะฮะพร้อมแล้วนะฮะทีมเอาเลยฮะแปะเลยแปะเลย
คนนี้แน่ๆเลยเนี่ยที่น้องกิตแต่งหน้าแต่งทำผมแล้วไปรอเขาอะ
แปะเลย ชอบเอเจากทางบ้านมากเลยทุกคนดีมากต้องเลยลูกดีมาก <laughs> เย่ได้เลย
ปิดได้ครบ5นะลูก
สองแผ่นเดียว
โอเค หุย ได้เลย <laughs> พอกินอะไรดี
ตื่นเต้นอ่ะพี่เจิ้น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เดี๋ยวขออนุญาต โอ้โห
<laughs> เอามา
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านขยับมาด้านตรงกลางนิดนึง
ขยับเลย
ถอยหลังอีกหนึ่งก้าวถอยหลังอีกหนึ่ง
น้องกีดบอกว่าอะไรดีแปะ10ได้ไหม
โอเค โอเคให้มัน center นิดนึงให้ center นิดนึง หุย
จะแปะยากนิดนึง
ได้เลย สองหน้าไหม กับสองหน้าเลย แน่นๆเลย
แผ่นใหม่ไหมลูก
โอเค
คนจริงจังไม่ใช่
ครบยังครบ
ขออนุญาตเรียนเชิญ move
คนเล่นแล้ว
แล้ว
มาข้างหน้าหน่อยครับ move มาข้างหน้าหน่อยหนึ่งโอเคไหมตากล้องได้เนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราจับเวลาเนี่ย3 2 1ไป
เริ่มค่ะ ไอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาโอ้ ย
6
โอ้ยโอ้
5 4 3 2 1หมดเวลา
my
โอเค
ขาดไปหนึ่งอ่ะ
ขาดไปหนึ่ง
ขาดไปหนึ่ง
หมดเวลาหมดเวลานะครับ
นิดเดียวอ่ะปรบมือค่ะ
อ้าว ปรบมือ
ให้น้องบีม BV1 นะคะแล้วก็น้องกฤษ BV9 ค่ะคู่สุดท้ายแล้วพี่เจิ้น
ครับผม ครับขออนุญาตเรียนเชิญเนี่ยนี่เลยฮะจอเจและบีนั่นเองครับมา
เอ้
จอเจ BV6 นะคะแล้วก็น้องบี
ย
BV7 ค่ะ
เอาละฮะทุกคนนะฮะ
น้องน้อยที่สุดในบ้านเลยน้องจอเจ
ทำการ แปะนะครับ Post-it
อ่ะแปะเลยลูก
แปะ Post-it ได้เลยฮะ
แปะแปะแปะ
นะฮะเดี๋ยวปิดแปะได้เลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับหากใครที่มีรูปสวยๆนะหรือว่าถ่ายวิดีโออย่าลืมโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
เออเอาคือจอเจ
ไม่น่าทำบาป
นี
เลย
ทำกรรมไปเยอะเลย
่ ได้เลย อ่ะพร้อม
อันนี้น่าจะ
ตอนนี้
ยัง
ง่ายเกินอ่ะอันนี้น่าจะง่ายเกิน
ทุกคนอ่ะคือคนที่เล่นอ่ะไม่ได้จริงจังคนแปะดูจริงจังกว่าแล้วครับตอนนี้
makeup หลุดหมดเลย
โอ้โห
อ่ะโอเค
เฮ้ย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 ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า โอเค โอเคพร้อมไหมพร้อมเนาะพร้อมแล้วเราจับเวลานะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1เข้าเจ้าครับ
มันมี4 อันเองนะครับ
โอเค
อ้าวโอ้ยเร็ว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 
3 2 1หมดเวลา
2 1 เหลืออีกหรือเปล่าอ่ะ
เหลืออีก2เหลืออีก2เหลืออีก 2นะฮะ
ไม่ทันเพราะฉะนั้นพี่เจิ้นเมื่อกี้ที่ผ่านมาจะมีอยู่กี่คู่คะที่ชนะ
มีอยู่2คู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือนะครับคู่ที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือทีโน่และช้างแล้วก็ปอนกับจุงนั่นเองครับขอเสียงปรบมือด้วยแต่ว่าวันนี้ฮะทุกคนนะความพิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้ครับวันนี้ไหนๆจัดแล้วเพลงเดียวพอไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่พอเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับที่บอกไปครับน้องๆครับได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้กับทุกท่านด้วยถูกต้องใช่ไหม
มันมีด้วยเหรอครับ
มี
ขอโทษแทนพี่ก้องด้วยนะครับผม
นะฮะ <laughs> โอเคครับเอาละฮะทุกคนพร้อมไหม So everyone, are you ready? ถ้าพร้อมแล้วครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงยินดีนะครับลองได้ช่วยกันลองนะครับผม
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจจะเหงาเมื่อไรเคยบอกกันนะ โอ้ ไม่ต้องถึงฉันเลยถ้าตรงนั้นเธอสบายใจจะเจ็บเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉันวันที่มองไม่ถึงใครเธอยังเจอฉันวันที่โลกดูใจร้ายเธอมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ จะไม่ต้องให้อะไร ฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะเป็นตรงนี้จะ ไม่เคยไกลจะพยายามรักวันใดก็ยินดี
เย้
ไม่ต้องเรียกว่าคนสำคัญหรอกเพียงแค่เธอนึกถึงฉันก่อนคิดถึงฉันก็พอก็พอเธอไม่ยอมให้เธอพอได้เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอวันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉันวันที่โลกไม่เจอใครเธอยังเจอฉันวันที่โลกดูใจร้ายเธอมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ จะไม่ต้องให้อะไร ฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้จะไม่เคยไกล แต่เธอรักวันใดก็ยินดี
เลิฟแน่
วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉันวันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉันวันที่โลกดูใจร้ายเธอมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ จะไม่ต้องให้
ยัง
จะไม่ต้องให้อะไร ฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล แต่เธอยังรักวันใดก็ยินดี
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาหาพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
หวังว่าคราวหน้าเราจะเจอกันที่ใหญ่กว่านี้
ใช่เจอกันใหม่นะ
หวังว่าครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้น
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ติดตามรายการ
ครอบครัวด้วยนะครับ
จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล แต่เธอยังรักวันใดก็ยินดี
ขอเสียงปรบมือ กับโชว์สุดพิเศษนี้นะคะน้องๆตั้งใจทำมากเพื่อแฟนๆทุกท่านนะคะที่มางานในวันนี้ค่ะแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าเหตุผลสำคัญที่น้องๆนะคะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะก็คือพวกคุณนั่นเองค่ะทั้งพลังนะคะที่ทุกคนส่งมาแรงโหวตนะคะแล้วก็การ support นะคะในทุกๆด้านนะคะทำให้น้องๆเนี่ยมีความสุขที่จะได้เจอกับทุกท่าน